มันไปไหนวะ โอ้ยละ อ๋อหายไปไหนวะ ว้ายว้ายว้าย ไล่ตามตามไม่ได้ ไล่ไปลงไปของ ขึ้นรถ ไปดูจริง คนก็ ไปตัวไหน ไม่สน เฮ้ย น้ำ มันก็จะ ขวางนะคน เขาแปลงร่างเป็นเครื่องบินกระดาษ ต้องรอกี่ชั่วโมง เครื่องบินลงแล้ว อะไร เงียบเลย ว้า ไม่ใช่ลงของจริง ฮะกระดูก มาช่วยดูหน่อย ฮะกรรไกรฮะค้อน อุปกรณ์มันมีแต่อันฆ่าคนทั้งนั้นแหละ ไปเลย โอ๊ยมันไงนั่นไง โอ๊ย เอาสองอันครับ โอเค โอ๊ย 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 เพื่อน มีบางสิ่ง เอามือออก มันไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นเลยฮะ เอ๊ะยี่จี้ จิ้วเลย อะไรอะ ไม่เห็น ไปไหนวะไปไหน วะกระโปรงเป็น นั่นไง นั่นไง เฮ้ยนี่ไง นี่อยู่นั่น อยู่นั่น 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 ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจับแกได้ที่คนที่โอ๊ยอยู่แล้ว หายากจริง ที่นี่ก็เป็นสีมันด้วย มันอยู่ไหนเนี่ยไอ้ SCP999 จักรยานก็เรืองแสงรถก็เรืองแสง เอ้ยมันจะไปไหนมัน อะไร ไอติมเหรอน่ากินจังเลย อ๋อ เย้ฉันกลับมาเป็นสีส้มแล้วค่ะ ไหน เป็นไร ตายอะไรเอ้ย อยู่ไหน ขอจบกับเพียงคลิปนี้นะครับขอให้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย